อ่ะ อันดับแรกนะครับเริ่มตัวนี้ก่อน เราจะต้อง ดะบากตรงนี้นะครับบากด้านข้างเห็นไหม นะครับเราจะต้องเอาฝาตัวนี้ครอบสายนะครับ อ่าให้วางตำแหน่ง ครับได้ตำแหน่งปั๊บ เสร็จแล้วเราจะเอา circuit breaker ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปเห็นไหมเพราะฉะนั้นสายสายพวกเราที่ยาวนะครับไม่ตัดนะให้คุณไปม้วน ครับเอาไว้ข้างในเห็นไหมครับมันก็จะพอดี ครับ อ่าพอเราได้บล็อกอย่างนี้แล้วเห็นไหม นะครับ ตำแหน่งที่สองก็คือตรงไหนตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงสายที่เราเดิน ครับ สายมันยาวไม่ต้องตัดนะครับไม่ต้องตัด ครับเราจะทำการเอาบล็อกตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ พวกเราจะต้องทำก็คือเราทำการบากบล็อกก่อน ครับเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไป เทคนิคอีกตัวหนึ่งสังเกตนะ ไอตัวที่เราเดินกิ๊บคู่จะเหลือแค่นี้อาจารย์จะตอกกิ๊บเพิ่มอีกตัวหนึ่งไว้อยู่ข้างในเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้เวลาเราเข้าสายเนี่ยสายจะได้ไม่แตก นะครับเวลาเราอัดบล็อกมันจะได้สวย ครับอ่าสมมติเราใส่เข้าไปเรียบร้อย ทำการ ขันสกรู เข้าไปแล้วเวลาเราติดตั้งนะครับสังเกตว่าตำแหน่ง สกรูเนี่ยมันจะมีอยู่สี่จุดเพราะฉะนั้นเวลาคุณติดนะครับก็พยายามถ้าติดสองตัวก็ติดตำแหน่งที่หนึ่งที่สองเนื่องจากตรงนี้อาจารย์ก็ติดบล็อกไปแล้ว ตำแหน่งที่สอง ครับตำแหน่งที่สองอาจารย์ก็จะติด บล็อกเรียบร้อยส่วนตำแหน่งที่สาม ครับตำแหน่งที่สามคือตำแหน่งนี้ นะครับตำแหน่งที่สามเนี่ยชุด A จะได้ติดตั้งหลอด in can แบบนี้ นะครับส่วนชุด B จะได้ใส่หลอดฟลูออเรสเซนต์ นี้ไอตัว circuit breaker เห็นไหมครับมันจะมีน็อตสองตัวให้คุณเอาน็อตเนี่ยขัน ครับขันยึดให้เรียบร้อยเลยแต่สังเกตว่า นะครับเวลาเรา นะครับสายเส้นนี้นะครับจะเป็นสายที่ออกจากเบรกเกอร์เพื่อไปจ่ายให้กับเราเรียกเป็นสายป้อนนะครับสายป้อนเพื่อที่จะเอา สายลายกับ neutral เนี่ยไปจ่ายให้กับบล็อก ครับอันดับแรกนะครับ เราเริ่มจากการปอกเปลือกซะก่อนนะครับการปอกเปลือกก็ใช้ระยะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนปอกเอาเปลือกนอกออกก่อนนะครับ นี่นะครับ ครับเราจะทำการเตรียม ทีนี้ ดูนะครับสังเกตว่ามันจะมี สีน้ำตาล กับสีฟ้า พวกเราก็ ต้องทำการเจาะรูเห็นไหมครับ อ่าจะมีเจาะรูตรงฝา นะครับมีรูบนสองรู ครับรูล่างสองรูเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะสอดสายขึ้นนะครับได้ตรงนี้นะครับอ่า เราก็ทำการปอกนะครับปอกปลายเนี่ยเพื่อที่จะเข้าเซอร์กิตเบรกเกอร์เนี่ยประมาณเซนหนึ่งนะครับ อ่าประมาณเซนหนึ่ง เราก็ทำการเอาสายเนี่ยครับ สอดออกมา แล้วทำการพับสายให้สวยครับอาจารย์จะทำให้ดูนะครับนะครับพับพับให้ได้มุมเก้าสิบครับแล้วมันจะสวยครับ neutral ก็ใส่สีฟ้า ครับก็ขันไปใส่ใส่สีน้ำตาล ครับน้ำตาลเนี่ยใส่ตรงรูที่มีคำว่าตัว L นะครับแล้วก็ทำการขันครับ เห็นไหมครับ ตัวเซอร์กิตเบรกเกอร์เราเสร็จแล้ว ครับตำแหน่งที่หนึ่งเห็นไหม สายก็จะโผล่ออกมาพอดีด้านข้างนะครับมันก็จะทับไปเวลาเรา on เบรกเกอร์ที่ถูกนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับมันจะมีคำว่า off เห็นไหม on off ครับมันต้องเขียนว่า on นะถ้าคุณ ขึ้นแล้วมันเขียนว่า no แสดงว่าผิดนะครับ นี้จะเป็นสายป้อนที่มาจาก นะครับ สายป้อนที่มาจากเซอร์กิตเบรกเกอร์ถูกไหมครับ เป็น line กับ neutral ครับ สายเส้นนี้นะ ส่วนเส้นนี้จะเป็นสายที่ไปหลอดเพราะฉะนั้นเราเริ่มจากอะไรครับเริ่มจากทำการสังเกตดูนะครับตำแหน่งที่อาจารย์ เดินสายเนี่ย ตำแหน่งที่เราจะทำการต่ออุปกรณ์เนี่ยครับ เราจะเผื่อสายปลายสายประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซน อันดับแรกก่อนนะครับเราจะทำการปอกสายก็คือเอาเปลือกสายตัวนี้ออกไปก่อน นะครับ ข้อสังเกตนะครับ ปลั๊กไฟเนี่ยดูง่ายๆสังเกตว่ารู นะครับมันจะมีรูที่ไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งรูที่กว้างเนี่ยให้เป็น neutral ครับไอ้ตรงแคบเนี่ยจะเป็น ลายจะไม่ดีนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเล็กๆเนี่ยเราจะเอาขึ้น ตำแหน่งติดตั้งคือฝั่งนี้ขึ้นข้างบน ไอ้ตัวใหญ่ลงข้างล่าง ส่วนสวิตช์ เราก็จะเอาสวิตช์ตรงที่มีขีดนะครับอยู่ข้างบน ครับอยู่ข้างบนถูกต้องนะเอาสวิตช์อยู่ซ้ายมือของคุณ ครับแล้วก็เอาปลั๊กอยู่ขวามือ แล้ว เราจะเอา ครับสวิตช์กับปลั๊กเนี่ยติดตั้งเข้าไป ครับวิธีการต่อทำยังไงครับพลิกดูด้านหลังนะปั๊บช้าๆนะครับ สังเกตว่าเราจะเอาข้างบนนี้เป็นลาย วิธีการต่อใบงานที่แปดกับใบงานที่สิบง่ายสุดนะครับ ให้คุณเอาลายกับ neutral นะเข้าปลั๊กไปก่อน นี่นะครับ ลาย กับ neutral นะครับ เข้าปลั๊กไปก่อนเพราะฉะนั้นปอกสายนะครับ เหมือนเดิมครับปอกสายปลายสายเนี่ย ให้ปอกฉนวน ให้มีตัวนำนะครับ ประมาณหนึ่งเซน นี่นะครับ นี่เราทำการปอกเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราปอกเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเป็น line อันนี้จะเป็น neutral นะครับ สังเกตง่ายๆปลั๊กไฟเห็นไหมครับ เราก็เอาลายเข้าปลั๊กไฟ เข้าบน neutral ก็เข้าไป ตรงสวิตช์นะครับ เราจะเอา line line เข้าไปซะก่อน neutral นะครับเสร็จปุ๊บอ่าเห็นแล้วนะ ทีนี้เวลาเราจะต่อวงจรเราทำไงครับ เราก็จะเริ่มจากลายใช่ไหม ลาย นี้นะครับ ลายเข้าสวิตช์เพราะฉะนั้นคุณก็ใช้จุดพ่วงเนี่ยครับ จุดพ่วงข้างบนเนี่ยครับลายเข้าสวิตช์ อาจารย์จะทำการพ่วงครับ ตรงนี้ครับพ่วงจากตำแหน่งนี้มาจ่ายให้กับสวิตช์ลายเข้าสวิตช์ จะเริ่มต่อแล้วครับ เราก็เอาลายเนี่ยครับ ลายสายป้อนเนี่ยเข้าปลั๊กไปก่อน พร้อมกับขันสายพ่วงไปด้วยนะครับ ใช้ไขควงขัน ส่วน neutral neutral ก็ขันไปก่อน นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาไล่วงจรนะครับ อ่าเสร็จ นะครับ ลายเข้าสวิตช์เห็นไหมเราจะพ่วงจาก ลายของปลั๊กไฟมาให้สวิตช์ครับ ครับลาย อ่าโอเค นะครับ ออกจากสวิตช์ไปหาหลอด ลาย เข้าสวิตช์ ออกจากสวิตช์ไปหาหลอด ออกจากหลอดวงจรที่วงจรที่แปด การต่อใบงานที่แปดกับใบงานที่สิบ เสร็จ นะครับ เริ่มช้าๆนะอันดับแรกเราเอาสายป้อนนะครับ สายที่มาจากปลั๊กมาจากไหนครับ มาจาก circuit breaker เส้นนี้ ปั๊บมาเข้าปลั๊กเสียก่อน ครับ อ่ามาเข้าปลั๊ก นะครับ line neutral เข้าไป ทีนี้เราจะต่อวงจร หลอดไฟ ลายเข้าสวิตช์ครับ คุณก็ไปเอาลายจากปลั๊ก ออกจาก neutral neutral ก็มาเอาตรงปลั๊กไฟเสร็จ นี่คือตำแหน่งที่สองครับตำแหน่งที่สามสังเกตว่าสายที่พวกเราเดินเนี่ยมันยาวห้ามตัดนะครับ วิธีการทำไงครับ ให้คุณม้วนอย่างนี้ก็ได้ ม้วนนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องไปบิดเยอะนะเดี๋ยวเวลาคุณอันนั้นจะลำบากนะครับ นี่ทำแบบนี้ก็ได้ ทำให้สายมันสั้นลง นะครับ ตัดเลยครับ อ่ะตัดโดยสังเกตว่าไอ้ตรงกลางเนี่ยครับ ตรงกลางนี่นะสายเส้นนี้จะเป็นสายลายเพราะฉะนั้นเราก็ตัดให้มันยาวกว่าเพื่อนนิดนึง เราเราอย่าไปตัดตรงกลางนะครับเรามากินทางนิวตันนิดนึงนะครับสายความยาวออกมามันจะไม่เท่ากันนะเห็นไหม นะครับความยาวจะไม่เท่ากันสายยาวเนี่ยตรงกลางจะเป็นลาย นะครับ ตรงสั้นจะเป็นนิวตัน หลังจากนั้นเราก็ทำการปิด ครับ อ่า ฝาครอบของเราให้เรียบร้อย ครับน็อต นะครับทีนี้ ส่วนใบงานที่สิบ เดินเหมือนกันติดตั้งอุปกรณ์เหมือนกันเพียงแต่ว่าเปลี่ยน ครับเปลี่ยนตัวนี้แค่นั้นเอง ครับอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะครับ ซึ่งรางรางเนี่ยเราอะ ประกอบไปเรียบร้อยแล้ว นี่ ใครที่ได้ใบงานที่สิบนะครับสังเกตว่าในรางเนี่ยครับ เขาจะมี เข้าเรียบร้อยแล้ว วิธีการต่อง่ายที่สุดครับให้สังเกตดูนะครับ สวิตช์ ออกจากสวิตช์ไปเข้าบลาด เข้าตรงไหนครับนี่ครับตำแหน่งบลาด สังเกตว่าเขาจะมีจุดต่อให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวิธีการเลือกก็คือสายลายต้องเข้าสายที่มันไปหาบลาดเสมอเพราะฉะนั้น ตำแหน่งคือตำแหน่งนี้ครับ สรุปง่ายๆใครที่เป็นใบงานที่สิบ เนี่ยครับ ตัวนี้เข้าบลาดแสดงว่าอันนี้ลายครับก็คือออกจากสวิตช์เข้าบลาดเห็นไหมครับส่วนที่เหลืออีกเส้นหนึ่งก็เข้าอะไร นิวตันครับ ขันเข้าสองรูจบเลย นะครับเพราะฉะนั้นใบงานที่สิบก็จะแตกต่างจากใบงานที่แปดแค่ หลอดไฟแค่นั้นเอง นะครับแค่หลอดนะครับวิธีการการตรวจเช็คอันดับแรกครับเราจะเช็คอะไรก่อนเช็คดูว่ามันลัดวงจรไหม วิธีการก็คืออะไร เช็คสองที่ครับที่ที่หนึ่ง จุดที่หนึ่ง นะครับจุดที่หนึ่งนะ ให้คุณเอามิเตอร์นะครับตั้งคูณหนึ่งนะครับแล้วก็ดูเข็มเรียบร้อยให้คุณ ไปแตะที่ line neutral ของ circuit breaker อันนี้แน่นนะครับอ่า แตะนะครับ แตะเสร็จปุ๊บเข็มจะต้องขึ้นหรือไม่ขึ้น วัด line neutral เข็มจะต้องไม่ขึ้นนะครับฟังให้ดีนะ เข็มจะต้องไม่ขึ้น แต่ถ้าเกิดมันขึ้น สังเกตดูเข็มอาจารย์นะครับ มันเกิดจากการเปิดสวิตช์ช้าๆนะครับอันดับแรกให้คุณวัดที่ line neutral โดยที่สวิตช์ของคุณอย่าเพิ่งเปิดนะครับ อย่าเพิ่งกดสวิตช์นะครับอย่ากดอย่างนี้นะอย่าเพิ่งกดสวิตช์ให้วัด line neutral ซะก่อนจะจะจะต้องไม่ช็อตกัน line neutral นะครับเหมือนกันเข็มจะต้องไม่ขึ้น เข็มจะต้องไม่ขึ้นถ้าแบบนี้แสดงว่าวงจรเราไม่ช็อตนะครับ ทีนี้ขั้นต่อไป ขั้นต่อไป ครับอ่าช้าๆนะ ให้คุณกดสวิตช์ครับเปิด ปั๊บ ครับให้กดสวิตช์นะ นะครับ สังเกตว่าเข็มมันมันจะขึ้นนะครับ กดปั๊บเข็มมันต้องขึ้น กดลงเข็มจะต้องลง อันนี้สำหรับใบงานที่แปดนะครับ ไอ้ที่มันขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรครับ เกิดจากความต้านทานหลอดนะครับ ตำแหน่งที่สามครับอยากรู้ว่า line neutral ของปลั๊กไฟตรงไหมก็ไม่ยากครับ ให้เอาสายมิเตอร์เส้นหนึ่ง ไปเช็คตรงลาย เช็คตรงไหนครับตรงปลั๊กไฟเห็นไหมครับไอ้ไม่ใช่ตรงเบรกเกอร์เห็นไหมแล้วคุณก็มาวัดปลั๊กไฟตรงไหมสังเกตตรงที่เข็มครับเข็มมันขึ้นเห็นไหม แสดงว่าลายเราตรงครับ neutral ล่ะวัดจากไหน neutral จากเบรกเกอร์กับ neutral จากปลั๊กครับมันต้องตรงกันเข็มมันจะขึ้นหนึ่งก็คือเราจะทำการเช็คที่ circuit breaker ซะก่อนนะครับโดย วัด line กับ neutral เข็มต้องไม่ขึ้น นะครับ ถ้ามันขึ้นแสดงว่ามันมีจุดใดจุดหนึ่งแตะกันครับ line neutral แตะกันช็อตแน่นอน จุดที่หนึ่งนะ จุดที่สองครับให้มาเช็คที่ไหนครับให้มาเช็คที่ตรงสวิตช์ไฟไอ้ตรงปลั๊กไฟนี่นะครับเหมือนกันครับ เอาปลายสายมิเตอร์แหย่เข้าไป นะครับอย่าเพิ่งกดสวิตช์นะ เข็มจะต้องไม่ขึ้น ถ้าขึ้นแสดงว่าช็อตกัน ถ้าสองผ่านเสร็จปุ๊บอันที่สามครับให้กดสวิตช์ นะครับให้กดสวิตช์ดูเข็มมันจะต้องขึ้นตามที่เรากดนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ซูมให้ดู นี่นะครับ นะครับ เวลากดต้องขึ้น เวลากดลงต้องลง นะครับโอเคหลังจากที่เราทำการเช็คแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการ on เบรกเกอร์ นะครับ นะครับคุณก็ทำการทดลองครับเปิดปั๊บ หลอดจะติดเห็นไหมครับเห็นหลอดอยู่ใช่ไหมฮะสว่างอยู่ เห็นเห็นอยู่ใช่ไหมครับ เราเปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วแค่นั้นยังไม่จบนะครับเราต้องทำการวัดปลั๊กไฟด้วยนะครับว่าได้สองร้อยยี่สิบไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ ก่อนที่คุณจะทำการวัดปลั๊กไฟคุณต้องปรับย่านวัดไปที่ หนึ่งพัน สีแดงนะย้ำ ที่ เอ ซี โวลต์นะครับ เมื่อกี้เราวัดค่าความต้านทานนะครับคุณต้องปรับนะครับแล้วทำการ อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูตรง มิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์ต้องขึ้นนะครับ เราจะทดสอบว่าปลั๊กไฟเราตัวนี้แหล่งจ่ายมันสองร้อยยี่สิบหรือไม่ นะครับคุณปรับไปที่ หนึ่งพัน ก่อนนะแล้วทำการเอามิเตอร์ตัวนี้ครับเอาปลายมิเตอร์เนี่ยแหย่ลงไปตรง ครับสังเกตว่าเข็มมันจะขึ้นนะครับ อย่างนี้ถูกต้อง นะครับเห็นไหมเห็นเข็มไหม เนี่ยครับเข็มเข็ม เข็มมันจะขึ้น แล้วถ้าเกิดคุณกดสวิตช์ไป เข็มมันต้องไม่ลดนะครับ ต้องใช้ได้นะครับ อ่าโอเคนี่คือผ่านละ จุดสำคัญสำคัญมันก็คือว่า เวลาคุณติดตั้งนะครับ สังเกตว่าสายไฟนะจะพับให้สวยตรงนี้นะครับตำแหน่งที่เราครอบเนี่ยเราจะต้องบากให้เรียบร้อยนะครับขันน็อตอะไรให้เรียบร้อยนี่คือตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สองเนื่องจากว่า หน้าจอมันสลับนะครับ จริงๆตัวนี้อยู่อยู่ซ้ายมืออาจารย์อันนี้ขวามืออาจารย์นะครับแต่เนื่องจากว่าหน้าจอมันสลับแต่จริงๆตรงไอ้ หน้าจอของ กล้องอาจารย์เนี่ยมันมันมันได้แต่ตอนที่ไปโชว์หน้าคอมเนี่ยมันสลับ นี่คือสวิตช์นี่คือปลั๊กปลั๊กเนี่ยเราจะเอา ลายข้างบนนี่ต้องข้างล่าง นะครับตำแหน่งที่สามก็คือตำแหน่งของหลอดไฟ หลอดนี้ นะครับ อ่าทีนี้วิธีการต่อก็อยากจะให้พวกเรา ครับ ดูแล้วก็เวลาเราทำเนี่ย ให้ดูวงจรที่อาจารย์ให้ไปแล้ว ถ้าใครทำใบงานที่แปดนะครับก็จะดูวงจรที่หนึ่ง ใครทำใบงานที่สิบก็วงจรที่สองครับ เริ่มแรกอย่างนี้ครับสายสายที่มาจากไอตัวเบรกเกอร์เนี่ยเออเนี่ยไอ ไอเส้นนี้นะครับเราเรียกว่าสายป้อน สายที่มี line neutral สายเส้นที่สองคือสายที่ออกไปหาหลอด นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกคุณก็ต่อ line neutral มาจากเบรกเกอร์ซะก่อนปึ๊บมาใช่ไหมเสร็จปุ๊บคุณก็มาเข้าอะไรก่อนเข้าปลั๊กไฟซะก่อน line neutral เนี่ย line เข้า รู line neutral เข้ารู neutral นะครับหลังจากนั้นคุณก็เริ่มต่อวงจรครับ ไลน์เข้าสวิตช์คุณก็พ่วงจากไลน์ปลั๊กไฟไลน์เข้าหัวสวิตช์จบ ออกจากสวิตช์ก็คือออกจากสวิตช์ข้างล่างเห็นไหมครับไปหาหลอดไฟเส้นที่สอง เออเข้าหลอดออกจากหลอดย้อนกลับมา ครบวงจรที่ neutral มันจะเหลือ neutral เส้นหนึ่งคุณก็มาใส่ตรงไหนครับมาใส่ตรง ปลั๊กไฟจบ ครับอ่าโอเค อันนี้ก็เป็นใบงานที่แปดกับใบงานที่ สิบ นะครับเรียบร้อย